ก่อนวันสิ้นโลกจะมาถึง ชายคนหนึ่งขายหุ้นมูลค่า 40 ล้าน ในราคาเพียง 10 ล้าน จากนั้นก็เริ่มกักตุนสิ่งของอย่างบ้าคลั่งจำนวนมาก ไม่เพียงใช้เงินล้านซื้อสุนัขพื้นเมืองตัวหนึ่ง ยังจ้างพ่อครัวสอนเขาทำอาหารด้วยเงินก้อนโต ทุกคนคิดว่าเขาเป็นคนโง่ เศรษฐีที่ใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่ไม่รู้ว่าเขากำลังวางแผนครั้งใหญ่ เขาต้องการกักตุนสิ่งของ เพื่อสร้างกองกำลังของตัวเองในวันสิ้นโลก แล้วรวบรวมผู้แข็งแกร่งในวันสิ้นโลกมาไว้ใต้บังคับ และเป้าหมายแรกของเขาคือสองพี่น้องสาว อย่ามองว่าพวกเธอดูบอบบางน่ารัก พวกเธอคือบุคคลสำคัญในวันสิ้นโลก พี่สาวมีหลิน คือสุดยอดแห่งผู้มีพลังสายไฟ ผู้ที่ถูกเรียกว่ากุหลาบสีเลือด หลิงเหยียนจี น้องสาวมีลี่ยิ่งน่าทึ่ง เป็นผู้มีพลังแสงที่หายากมาก แม้พลังต่อสู้แทบจะเป็นศูนย์ แต่เธอมีความสามารถสนับสนุนและรักษาที่แข็งแกร่ง และต่อมาจะตื่นพลังคืนชีพ ดังนั้นเขาจะต้องได้สองพี่น้องนี้มา เฉินลั่วจึงสั่งทันที ให้นักสืบเอกชนสืบข้อมูลของทั้งคู่ ต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเธอชอบกินอะไร เพราะเขารู้ดีว่าการจะชนะใจสาว ต้องชนะใจท้องของเธอก่อน ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อวันสิ้นโลกเริ่ม อาหารจะขาดแคลนอย่างมาก ถ้าฉันให้อาหารที่พวกเธอรักได้ทุกมื้อ ขอถามว่าใครจะต้านทานความล่อลวงนี้ได้ ไม่นานนักสืบก็รู้พฤติกรรมการกินของทั้งคู่ชัดเจน พี่สาว มีหลินชอบอาหารรสเผ็ดแบบเสฉวน ผลไม้ที่รักคือองุ่น น้องสาวมีลี่ชอบขาหมูตุ๋นและปลา ผลไม้ที่ชอบคือแตงโม ได้ข้อมูลนี้แล้ว สัญญาว่าจะตอบสนองสิ่งที่เขาชอบทันที เริ่มกักตุนอาหารให้ทั้งคู่ ตอนนี้เหลืออีก7 วันก่อนวันสิ้นโลก อุปกรณ์ที่เฉินลั่วสั่งไปก่อนหน้านี้ ชุดเกราะโลหะผสมและไม้ช็อตไฟฟ้าแรงสูง ผู้จัดส่งนำมาส่งก่อนกำหนด1 สัปดาห์ นี่ทำให้เขาดีใจสุดๆ ด้วยอุปกรณ์เหล่านี้ ก่อนที่พลังจะตื่น เขาสามารถจัดการซอมบี้ระดับต่ำได้สบาย ในอีกไม่กี่วันต่อมา เฉินลั่วก็ยังคงรับของกักตุนมากกว่า 10,000 คันรถ หลังทำทุกอย่างเสร็จเขาโทรหาลุงใหญ่ บอกว่ามีธุรกิจใหญ่จะคุยด้วย รับรองได้กำไรแน่นอน เดี๋ยวเจอกันแล้วคุยละเอียด หลังวางสาย เฉินลั่วเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์คิดในใจว่าถึงเวลาคิดบัญชี กับลุงใหญ่ของฉันแล้ว เมื่อวันสิ้นโลกมาถึง คือวันที่ฉันจะทวงความยุติธรรมให้พ่อแม่ และตอนนี้เหลือเพียง3 ชั่วโมง ก่อนวันสิ้นโลกจะระเบิด จากนั้นเฉินลั่วพาราชันไปที่บ้านของลุงใหญ่ เมื่อผ่านหน้าชุมชน เฉินลั่วจอดรถเตือนซูดาจู้ ให้เขาระวังตัวตอนประมาณ2 ทุ่ม ต้องระวังความปลอดภัยให้มาก พูดจบเขาก็ขับรถออกไป เมื่อถึงบ้านลุงใหญ่ พี่ชายลูกพี่ลูกน้องเฉินเฟยพูดอย่างกระตือรือร้นว่าลูกพี่ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าใช่ไหม มามามากินไปคุยไป พ่อรออยู่ในห้องอาหารนานแล้ว แต่เมื่อเฉินลั่วนั่งลง เขาก็เริ่มกินอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่สนใจเรื่องธุรกิจใหญ่ที่พูดถึง ตอนนั้นลุงใหญ่รีบพูดอย่างเสแสร้งว่าเฉินลั่ว กินช้าช้าอย่าติดคอ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ลุงฟัง เรื่องธุรกิจที่ได้กำไรแน่นอนนั้น แต่ตอนนั้นจากห้องครัวกลับมีเสียงร้องโหยหวนดังมา ลุงใหญ่จึงให้เฉินเฟยไปดูสถานการณ์ เฉินลั่วเห็นดังนั้นรีบลุกตามไป บอกว่าฉันก็จะไปดู มีอะไรให้ช่วยไหม ตอนนั้นเฉินเฟยเปิดประตูออก แต่เมื่อเห็นภาพตรงหน้า เขากลัวจนล้มลงนั่งกับพื้น เห็นสาวใช้ที่กลายเป็นซอมบี้กำลังกินอย่างเพลิดเพลินใจและสงสัย วินาทีต่อมา ซอมบี้ได้ยินเสียง หันมาโผล่เข้าหาเฉินเฟย เขากลัวจนรีบลุกปิดประตูขวางซอมบี้ แต่ในวินาทีที่ประตูกำลังจะปิด มือหนึ่งจับขอบประตูไว้ ชายคนนี้ลองครั้งแรก ขับเฟอร์รารี่มือเดียวเพื่อโชว์เท่ แต่แล้ววันสิ้นโลกก็ระเบิดขึ้น เขาไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกแปลกใจ กลับดูมีความสุขเป็นพิเศษ ที่แท้เขาเกิดใหม่ในช่วงก่อนวันสิ้นโลก ไม่เพียงได้พลังพิเศษ พื้นที่เก็บของขนาดไม่จำกัด ยังได้กักตุนวัสดุหลายสิบพันล้านล่วงหน้าไว้ด้วย แต่เมื่อเฉินลั่วเห็นพี่ชายลูกพี่ลูกน้องถูกซอมบี้โจมตี เขากลับจับขอบประตูไว้ทันที แล้วคว้าไม้ช็อตไฟฟ้าช็อตจนสลบ จากนั้นโยนเขาให้ซอมบี้อย่างไม่ลังเล เฉินเจียนอันเห็นฉากนี้ตกใจจนหน้าซีด ตะโกนว่าเฉินลั่วเจ้าสัตว์เดรัจฉาน วันนี้ข้าจะสู้กับเจ้า แต่คำพูดยังไม่ทันจบ เขาก็ถูกเฉินลั่วช็อตด้วยไม้ช็อตจนล้มลง และตอนนี้เฉินเฟยที่ถูกซอมบี้ฉีกกำลังร้องขอให้เฉินลั่วช่วยชีวิต แต่เฉินลั่วไม่เพียงไม่ช่วย ยังเตะมือที่เขายื่นมาออกไป มองพี่ชายลูกพี่ลูกน้องที่ถูกซอมบี้ฉีกจนเละเฉินลั่วยิ้มแล้วพูดว่า ฉากซึ้งขนาดนี้จะไม่มีผู้ชมได้อย่างไร พูดจบเขาก็ใช้ไม้ช็อตแทงไปที่เฉินเจียนอันข้างๆ ตะโกนว่าลุงใหญ่อย่านอน รีบลุกมาดูหน้าลูกชายครั้งสุดท้าย เห็นเฉินเฟยถูกซอมบี้ฉีกจนไม่เหลือสภาพคน เฉินเจียนอันเจ็บปวดใจยิ่ง คุกเข่าขอร้องให้เฉินลั่วช่วยเฉินเฟย และบอกว่าเรื่องยึดทรัพย์เจ้าไม่เกี่ยวกับพี่ชายเจ้า เป็นฝีมือข้าคนเดียว เฉินลั่วได้ยินแล้วหัวเราะเยาะลุงใหญ่ ท่านไม่มีอะไรที่ทำผิดต่อข้าอีกหรือ คำพูดนี้ทำให้เฉินเจียนอันช้างงักค้าง คิดว่าเรื่องเมืองหนานปู้เขาก็รู้แล้ว เฉินลั่วเห็นดังนั้นคว้าเสื้อลุงใหญ่ พูดว่าคิดคำตอบให้ดีหรือยัง พี่ชายทนได้ไม่นานแล้วนะ เห็นว่าวิธีอ่อนโยนไม่ได้ผล เฉินเจียนอันโกรธจัด พูดว่านึกถึงความเป็นญาติ ถ้าเจ้ารีบช่วยตอนนี้ข้าจะไม่แจ้งตำรวจจับเจ้า มิฉะนั้นอย่าหาว่าลุงใจร้าย เห็นเฉินลั่วยังไม่ขยับ เฉินเจียนอันด่า เฉินลั่วว่าเลวทรามยิ่งกว่าสัตว์ แต่ยังไม่ทันด่าจบ เฉินลั่วก็ตบหน้าเขาทันที ข้าคิดว่าคนเลวทรามยิ่งกว่าสัตว์คือเจ้า เมื่อตอนเจ้าล้มละลายจากการลงทุน พ่อแม่ข้าไม่เพียงช่วยชำระหนี้ให้เจ้า ยังให้หุ้นกลุ่มบริษัทเฉิน15%ฟรี ทำให้เจ้ากลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่รองจากพ่อ แต่เจ้ากลับตอบแทนพ่อแม่ข้าอย่างไร ยึดกลุ่มบริษัทของพ่อข้าไม่พูดถึง ยังจ้างคนก่ออุบัติเหตุฆ่าพ่อแม่ข้า ข้าไม่ได้ใส่ร้ายเจ้าใช่ไหม ได้ยินเช่นนั้น เฉินเจียนอันตะโกนว่าเจ้ารู้ได้อย่างไร คำพูดยังไม่ทันจบ เฉินลั่วก็เหวี่ยงเขาไปหาซอมบี้ด้านหลัง หลังเสียงร้องโหยหวน เฉินเจียนอันและลูกชายก็ได้กล่องข้าวร้อนๆ แต่ตอนนั้น ซอมบี้หันมาพุ่งใส่เฉินลั่ว แต่กลับเจอไม้ช็อตไฟฟ้าช็อตจนด้านนอกไหม้ด้านในสุก แต่เฉินลั่วยังไม่หยุด กลับคว้ามีดแทงเข้าไปที่หน้าผากซอมบี้ เพราะเขารู้ว่าที่หน้าผากซอมบี้มีของดีซ่อนอยู่ วินาทีต่อมาเฉินลั่วดึงคริสตัลออกจากหัวซอมบี้ แม้ตอนนี้มันจะยังไร้ประโยชน์ แต่เมื่อตื่นพลังมันจะมีประโยชน์มาก